บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะเริ่มที่กลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนยังคงได้รับสิทธิ์ในวันที่1เมษายนและกระทรวงการคลังเติมเงินเข้าในส่วนของบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้แล้วนะคะแล้วก็สามารถรูดซื้อสินค้าแล้วก็บางท่านกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ค่ะและที่สำคัญกลุ่มที่2นะคะสำหรับคุณผู้ชมในกลุ่มนี้เลยถือว่าเป็นเดือนสุดท้ายที่จะได้รับการโอนเงินก็คือใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนผู้สูงอายุผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษค่ะรับวงเงินเท่าไหร่ที่แน่นอนถูกเติมเข้าไปในบัตรประจำตัวประชาชนแน่นอนค่ะเดี๋ยววันนี้ติดตามข้อมูลข่าวสารค่ะอีกกลุ่มหนึ่งกางกระเป๋ารอเลยค่ะคุณผู้ชมรับเงินสดแน่นอนโอนตรงเข้าบัญชีกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้สูงสุดถึง 3,000 บาทนะคะเป็นคุณผู้ชมในกลุ่มไหนวันนี้มีข้อมูลข่าวสารมาบอกค่ะและธกส.แจ้งข่าวดีพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศเข้าสู่ฤดูการเพาะปลูกแล้วนะคะธกส.ก็แจ้งข่าวดีในวงเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร 10,000 บาทหลักเกณฑ์เงื่อนไขเป็นแบบไหนใครสนใจฟังทางนี้ค่ะหากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับบอกเล่าข่าวดีนะคะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะมาตามนัดจริงๆสำหรับคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะเติมเงินในส่วนของวันที่1เมษายนสำหรับวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ 200-300 บาทแล้วก็ในส่วนของโครงการเพิ่มกำลังซื้อเดือนสุดท้ายที่จะได้รับการโอนเงินแล้วค่ะและในส่วนของคนที่ใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนก็ถือว่าเป็นเดือนสุดท้ายที่จะได้รับเงินในส่วนของโครงการเพิ่มกำลังซื้อด้วยเช่นกัน200 บาทเติมเข้าในส่วนของบัตรประจำตัวประชาชนให้นะคะซึ่งวงเงินตรงนี้ไม่สามารถกดเป็นเงินสดแล้วก็รูดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ค่ะ ในส่วนของการจ่ายเงินนะคะโอนตรงเข้าในส่วนของวันที่1เมษายน 2565 ยินดีด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะค่าก๊าซหุงต้ม45 บาทนาน3เดือนนะคะก็มีการโอนเข้าในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้เราค่ะแล้วก็ในส่วนของค่ารถโดยสารบขส.รถไฟฟ้าขสมก.นะคะ500 บาทในเขตกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลค่ะซึ่งวงเงินตรงนี้ไม่สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะรูดในส่วนของการใช้บริการค่ารถโดยสารได้เท่านั้นค่ะคุณผู้ชมนอกจากนี้บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังคงได้รับสิทธิ์ครึ่งหลังเดือนเมษายนอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นส่วนลดค่าไฟฟ้าค่าน้ำประปาแล้วก็เงินเพิ่มเบี้ยความพิการค่ะซึ่งจะมีการโอนตรงในวันที่18ถึงวันที่22เมษายน2565นะคะและข่าวดีสำหรับคุณผู้ชมในกลุ่มนี้กางกระเป๋ารอเลยค่ะสำหรับเงินตกเบิกในเดือนเมษายนนะคะคุณผู้ชมส่วนวันเวลาในการจ่ายเงินต้องรอติดตามในส่วนของกรมการปกครองนะคะว่าจะแจ้งวันจ่ายเงินอย่างไรแต่ที่แน่ๆค่ะครม.ได้มีการอนุมัติงบค่าเสี่ยงภัยโควิด500 บาทนาน6เดือนให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลนะคะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแล้วก็อส.ค่ะซึ่งในส่วนของการรับเงินครั้งนี้ก็คือตั้งแต่เดือนตุลาคม 2564 ถึงเดือนเมษายน 2565 เป็นระยะเวลา 6 เดือนนะคะ ถ้าหากมีการจ่ายเงินวันจ่ายเงินก็จะโอนตรงเข้าในส่วนของบัญชีกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ เตรียมกระเป๋ากลางกระเป๋ารอเงินตกเบิก 3,000 บาทค่ะและข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนทั่วประเทศนะคะธกส.ออกมาแจ้งข่าวในเรื่องของการช่วยเหลือวงเงินไม่เกินรายละ 10,000 บาท ซึ่งธกส.เคียงข้างในส่วนของพี่น้องประชาชนเกษตรกรในโครงการสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 ค่ะ เพิ่มสภาพคล่องในการดำรงชีวิตให้แก่พี่น้องประชาชน แล้วก็ลงทะเบียนสู้ภัยโควิดง่ายๆนะคะ ผ่านช่องทาง LINE @BAC Family ค่ะ ด้วยวงเงินรายละไม่เกิน 10,000 บาท แล้วก็ปลอดเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ย 6 งวดแรกนะคะ แล้วก็อัตราดอกเบี้ยค่ะอยู่ที่ร้อยละ 0.35 ค่ะคุณผู้ชม พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนท่านไหนสนใจก็สามารถสมัครผ่าน LINE @BAC Family หรือว่าติดต่อธกส.ทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากคุณผู้ชม หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้บอกเล่าข่าวดีจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ